ใครเรียกข้าว่าปลาไหล จะบ้าเลย ชื่อของข้า Kil'groth นักฆ่าจากท้องทะเล โหดแค่ไหน มาดูกันเรื่องที่หนึ่ง skill ถ้าติดตัวเคียวสับ ยิ่งโจมตีก็จะยิ่งตีเร็ว เก็บ stack ตีเร็วได้สูงสุด 5 แต้ม ระดับความเร็วในการตีอยู่ข้างเลเวล ท่าที่หนึ่งเคียวพุ่ง พุ่งโจมตีพร้อมติด slow ท่าที่สองเขียวคลั่ง เพิ่มพลังโจมตีให้แรงขึ้น ดูดเลือดได้หนักขึ้น ท่า ulti เคียวราชัน เรียกแต้มตีเร็วครบ 5 แต้มในทันที พร้อมล้างสถานะและป้องกันสถานะผิดปกติ ยิ่งตีระยะเวลา ulti ก็จะยิ่งนาน
Has destroyed a tower.
เรื่องที่2 step การเล่น ตัวข้า Kil'groth เป็น fighter ยืนเลนได้ แต่เก่งช้าต้องอาศัยเก็บเลเวล เพราะฉะนั้นไปฟาร์มน่าจะเหมาะที่สุด เลเวล 8 ถึงจะสัมผัสได้ถึงความเก่ง ไปไล่ฆ่าศัตรูกัน ตีมันฆ่ายันป้อม
Defeated an enemy.
อ้าว เพื่อนโดนป้อมยิงตายเลยเนี่ย เล่นฟาร์มก็ต้องรีบฟาร์ม
Defeated.
ฟาร์มมันให้หมด ทั้งฝั่งเราและฝั่งศัตรู กดท่าสองตีแรงฆ่า buff แดงได้อย่างรวดเร็ว เสร็จแล้วก็ไปล่าเหยื่อกัน ตรงนี้กำลังจะบวก เลือดสวยๆ เข้า เปิดทุกท่าที่มี แล้วตีไปรัวๆ
A tower.
ยังมีเหยื่ออยู่อีกตัว เจ้าผีเสื้อน้อย ท่าหนึ่งใช้หลบหลีกได้เป็นอย่างดี เข้าถึงเป้าหมายแล้วตีไปรัวๆ ตีโคตรแรง ตีโคตรเร็ว <laughs> จังหวะเข้าบวกถือเป็นเรื่องสำคัญ เข้าจังหวะสองตอนที่ศัตรูสาด skill ไปหมดแล้ว ก็ได้เวลาของข้า ตีไปรัวๆท่าหนึ่งพุ่งติด slow เข้าประชิดตีอย่างต่อเนื่อง เลือดเด้งกระฉูด พวก carry ตัวบาง มันต้องตาย จบเรื่องก็ถอยออกมา รีบฟาร์มให้เลเวลนำ ของนำเมื่อไหรปลาใหญ่ก็จะกินปลาเล็กละ คิริโตะคุงใช้ ulti ไปแล้วสินะ งั้นก็เป็นโอกาสของข้า เข้าประชิดตีไปรัวๆ เจ้าทันจิโร่เลือดไม่เต็ม ไม่ใช่คู่มือของข้า หลักการง่ายๆ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ใช้พลังที่มากกว่าข่มศัตรู เรื่องที่ 3 การออกไอเทม ชิ้นแรก ธนูฟาร์ม ตีแรงตีเร็วดูดเลือด ยิ่งฟาร์มก็ยิ่งตีเร็ว ชิ้นที่ 2 รองเท้าวิ่งเร็วเสริมอึด ชิ้นที่ 3 ดาบตีแรงตีเร็วดูดเลือด ดาบตัดเลือดไม่ให้ศัตรูฟื้นพลังชีวิตได้ เจาะเกราะมันโดยมูรามาสะ เพิ่มพลังให้ตีแรงตีเร็วสูงสุด พร้อมเพิ่มความอืดด้วยดาบสีม่วง เรื่องที่ 4 รูน Awake ตีเร็วติด cri Dragon Claw ตีแรงเจาะเกราะสปิริตวิ่งเร็วตีเร็ว ส่วนพลังแฝงใช้เซตนี้เพื่อให้ยืนบวกได้อย่างต่อเนื่อง กดใช้ skill heal ฟื้นเลือดในทันที ตีแรงตีเร็วดูดเลือดยืนบวกยาวๆ เรื่องที่ 5 ข้อควรระวัง ปลาใหญ่จะกินปลาเล็ก เราเลเวล 3 เจ้าคิริโตะเลเวล 4 ถ้าบวกกับมันก็คงไม่ไหว ถ้า ulti ก็ยังไม่มีจะเอาอะไรไปสู้กับมันเล่า ต้องรีบไปฟาร์ม รอให้ได้ท่า ulti ก่อน ค่อยคิดบวก เคลียร์ creep ก่อน เอาละนะ เจ้าคิริโตะข้าขอแก้มืออีกครั้ง คิดจะเอา Dark Slayer มา เปิดทุกท่าที่มีตีไปรัวๆเจ้า Dark Slayer ใจเย็นๆก่อน เราเป็นพวกเดียวกัน นี่พี่ Kil'groth ไง เจ้าลืมไปแล้วเหรอ มาเป็นพวกข้าซะ รีบฟาร์มให้เลเวลนำเพื่อไปฆ่าพวกอ่อนแอ คิริโตะเลเวล 13 โดนแช่อีกก็เสร็จข้าละ เข้าถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว เจอตัวเลือดน้อยเมื่อไหร่ก็เข้าเลย สับตัวขาด เลเวล 15 ใครก็ไม่ใช่คู่มือ ทันจิโร่อย่างนั้นเหรอ จะไปไหน แม้แต่เจ้า Dark Slayer ข้าก็เก็บคนเดียวได้สบาย เอาละได้เวลาปิดเกมแล้ว ขอ buff แดงอีกสักตัว ตีให้แรงๆไปเลย ต้องส่องดูก่อน บวกกันแล้ว คิริโตะใช้ ulti แล้ว เข้าบวกเลย เมื่อเจ้าใช้ท่าเก่งไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะมาสู้กับข้า ฟันตัวขาด เลือดลดไม่ใช่ปัญหา ก็แค่มาฟาร์ม ดูดเลือด พร้อมจะบวกต่อ ไหน จะจบแล้วยัง
Defeated.
ชักช้าเสียเวลาอยู่ได้ เจ้า Dark Slayer ก็เข้าแล้ว คลิปเข้า ลุยเลยพวกเรา ตีไปรัว ยืนบวกกับป้อมได้สบาย ด้วยหลักการปลาใหญ่กินปลาเล็ก ข้าจะเขมือบมันให้หมด MVP เลิกล้อข้าคนนี้เป็นปลาไหลได้แล้ว นามของข้า Kil'groth ราชานักฆ่าจากท้องทะเล ด้วยคติประจำใจ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ใช้พลังที่มากกว่าบดขยี้ศัตรู <laughs>